เขาบอกว่าประมาณวันพฤหัสมาหลายหลายคนหลายสายแล้วผมก็ลองตรวจดูผมก็ว่าวันพฤหัสเพราะว่ามันเป็นดวงของบิ๊กเขา บิ๊กเขาเกิดปีหมาเขาเกิดวันที่ยี่สิบเก้าตุลาวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าตุลา
บิ๊กคือบิ๊กโจ๊ก
ครับพูดได้เลยใช่ไหม
พูดได้ไม่เป็นไร
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเขาเปิดวันเกิดวันที่วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าตุลาสองพันร้อยสิบสามเกิดปีจอปีหมาหมายเลขสามอย่างเงี้ยแล้วธาตุไม้ดินไม้ ไม้ดินไม้มันก็ เข้ากับน้องน้องเกิดปีเสือมันเป็นเสือม้าหมาไง เสือม้าหมาคราวเนี้ย วันพฤหัสถ้าจะเจอเจอวันพฤหัส ถ้าไม่งั้นก็สิบสามแล้วก็ยี่สิบเก้าเลย
สิบสามก็ตรงวันพฤหัสยี่สิบเก้าก็ตรง
สิบสามไม่ใช่พฤหัสไม่ตรง
แต่ว่าขอให้เป็นวันที่สิบสามก็ยี่สิบ
มันจะพฤหัสแล้วก็สิบสามแล้วก็ยี่สิบเก้า
โอเคในสามวันนี้
ครับ
แต่เจอก่อนนั้นก็ดี
จริง
ดีไปแต่ว่าจากการดูทำดูดวงธรรมมาแล้วก็ประมาณนี้
ถ้าบิ๊กลงน่าจะน่าจะเจอพฤหัสนี่แหละถ้าเขายังไม่มาทันพฤหัสก็อาจจะเลื่อนมาเป็นสิบสาม พระอาจารย์ก็บอกอีกสามวันอีกสามวันมันก็จะพฤหัสพอดีครูคัมภีร์ก็บอก
เอาใหม่ผมยังไม่ได้ถ่าย
เอาใหม่อะไร เอาใหม่ไม่เหมือนเดิมเลยนะ
เหมือนเดิมไหม
แล้วแล้วหลังจากลง
เอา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 ไม่เนี่ย
ไม่ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันใช่ไหม
ความจริงไม่จำเป็นต้องพูด
หลังจากอาจารย์เดย์มาถึงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมก็ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อยู่ตรงนี้
อาจจะมาทิ้งจริงแต่ว่า มันต้องไปทางเราไปทางอื่น หรือไม่ก็ต้องโดนบังโดนบังโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังโดนอะไรบัง
อืม
เขามาโดนบังในแม่เล่นของ อยากรู้
แต่น้องไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คิดเหมือนกันว่า
โอ้ยอายุน้อยขนาดนี้ไม่น่าจะรู้เรื่องพวกนี้
ดูก่อนดูก่อนมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันก็แปลกนะ
อาจารย์เจเขาบอกว่าสัมผัสไม่ได้แต่ไปของน้องนะผมตามตามผมไปเลยนะผมไลฟ์
ที่ นักประดาน้ำก็สัมผัสสัมผัส เป็นอีกคนหนึ่งนะเป็นเด็กอายุเจ็ดเจ็ดขวบนะ
อ่าใช่
อันนั้นสัมผัสใหม่นะมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับน้องต่อนะอันนั้นคนเก่านะ ศพเก่านะ
เออมีคนเคยตกน้ำอยู่นี้
ใช่ศพเก่า
นานแล้วอันนี้
ความจริงไม่จำเป็นพูดเหมือนกันนะ
ก็ก็ก็ต้องลองดูลองดูมาช่วยๆกันในหลายทาง แต่ทุกหมอ
แต่ผมว่าเจอ
ทุกหมอก็ฟันธงว่าวันพฤหัสเป็นวันครูที่น่าจะได้นำน้ำ
พฤหัสถ้าไม่พลาดก็สิบสามแล้วก็ยี่สิบเก้า
ครับ
ตามดวงตามดวงบิ๊กเลยอ่ะ
อืม
เสือม้าหมา
เป็น อีกแนวทางหนึ่ง
เฮียเดย์สรุปดวงธรรมให้ผมฟังอีกรอบหนึ่งสั้นๆดวงธรรม
ฮะ เอาดวงธรรมไปเหรอ
ครับ
ดวงธรรมต้องถามพระอาจารย์สิ
เอาเฮียเดย์ยังไม่ได้คุยกัน
คุยอยู่เธอเขาคุยอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอ
อยากอยากฟังอย่างเฮียเดย์พูด
เดี๋ยวงานเข้าค่ะ
เอออ่ะ
ตอนนี้เฮียเดย์ยัง
ถ้าผิดก็ให้มาลงที่ข้าถ้า
ยัง ยังรับดูฮวงจุ้ยอยู่ใช่ไหมครับทุกวันนี้
อะไรฮะ
ยังรับดูฮวงจุ้ยอยู่ใช่ไหมครับ
ดูครับพี่แต่ไม่รับไป แล้วแต่ลม
แต่อารมณ์นะ
พี่จะดูอะไรครับ
อ๋อก็ถามดูว่า
พี่จะดูว่าพี่จะมีเมียอีกไหมใช่ไหม
เออจะหาเมียใหม่ว่าอย่างนั้นเถอะ
จะพี่พี่
ดีใจนะเจอพี่
นี่ผมถามอะไรหน่อย
ครับครับดีครับ
อาทิตย์ครับอาทิตย์ก่อนนะ ผมมาดูโดรนโดรนบิน ที่เมื่ออาทิตย์ก่อนได้นะไอ้โดรนตัวนี้นะ เสร็จแล้วมันบินมาเนี่ย ผมไปถ่าย ตอนเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี่ยนะถึงบางทีเขาบิน เนี่ย ผมมีเซนส์อยู่อย่างหนึ่งว่าอ่าเนี่ยมันเป็นหน้า หน้าของวิญญาณนะ
ครับ
เห็นไหม
หน้าของวิญญาณ
ครับครับ
ต้นไม้ใช่ไหม
แล้วพิมพ์ที่ชอบหน้าวิญญาณ
ที่ต้นอ่าอ่าอ่านะ ครับครับเดี๋ยวเออขยาย
ขยายขยาย
อ่านี่อ้าวขนาดเนี้ย ครับ แล้วเดี๋ยว
ต้นนี้ต้นนี้เห็นแล้วต้นนี้
อ่าดูดูโดนโดนที่อยู่ข้างบนอ่าตอนนี้โดนบินละ
ถ่ายติดถ่ายติด
อ่าดูเนี่ย
วิญญาณ
โดนบินเมื่ออาทิตย์ก่อนนะผมมา แล้วก็ลงมาหาต้นไม้เนี่ย ผมว่า เออเออ
เอ๊ะมามากับอาจารย์หรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ไม่ก็คนละงาน
รู้มาจากไหนครับ
ไอ้ผมก็แค่นักสืบผมสืบผมสืบตั้งแต่บ้านกกอกแล้ว
โอ้โห
โอ้ จำถึงบางอ้อแล้ว ใช่ลุงคนที่ขี่แท็กซี่ไปที่
หน้าวิญญาณของน้องชมพู่นะ ผมก็ถ่ายติดโทรศัพท์ผมอ่ะ
โอ้เจอตัวจริงแล้ว
เจอตัวจริงนะ
เดี๋ยวให้ดู ก็เลยมานี่เผื่อจะช่วย
โอ้ผมเคยเจอลุงแล้วที่อยู่กกอกเคยไปเคยนั่งแท็กซี่ไป
ก็
กัปตันสวัสดี เจอพวกเดียวกัน ผมไม่เคยไปหมู่บ้านเนี้ย
ผมก็ไม่เคยไปนะ ผมก็ไม่เคยไปนะ
วันนั้นเห็นนะคุณ
ผมบังเอิญ
ผมเนี่ยผมไม่เคยไป
บังเอิญเฉียวเฉียวไปหรอก
อ๋อเฉียวไปไม่เคยเจอพวกผมใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่รู้จักพี่อ๋อรู้
ก็แค่ผมมางานแรก มาเจอรถจอดเยอะๆผมก็เก็บไอ้
อันนี้คืออะไรครับ
แหตรงนี้หน่อย
อ่าดูดูดู
เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้า
ได้เรื่อง
วิญญาณชมพู่หน่อย
แท็กซี่ใช่ไหม
โอเคครับ
ได้คลิปแล้วได้
นักสืบมาแล้วนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้คลิปนึงได้คลิปนึง
ตามหาวิญญาณที่หากันยากๆอ่ะ
น่าจะใช่ที่มานาบอกว่านั่งนั่งแท็กซี่ไปใช่ไหม
เนี่ยคันเนี้ยสีส้มเนี่ยสี
นู่นไง
สีชมพู
เดี๋ยวพูด
แท็กซี่สีชมพู
อยู่กันอีกนาน
เดี๋ยวพอคุยได้ถ้าเป็นโลกวิญญาณนะ
อบลงก่อนเลย
เออมานอน พักที่นี่สักคืนหนึ่งอะไรเดี๋ยวได้
บางคำก็มันก็ไม่ได้อ่านจริงนะ
หายาก
รู้จักหัวใจของคุณป้าสมัยครับ
อ่ะรอรอดูกันครับวันนี้ นะ ซึ่งเฮียเดย์นะครับ ก็ฟันธงไว้แล้วว่า น่าจะไม่เกินวันพฤหัสนะ นะ อาจจะมีข่าวดีนะครับในการค้นหาครั้งนี้นะฮะ ล่าสุด เฮียเดย์นะครับ นะมาถึงพื้นที่แล้วนะครับ
พยายามหาเพราะจากบ้านกกอกมานี่มันหลายเดือนนะบอก
ไม่เดือนละเป็นปีแล้ว
เออ
นะครับผม
แต่พวกมีปริศนาเนี่ยน่าน่าติดตาม
ท่านใดอยากถูกด้วยกดไลค์เข้ามา
ถึงเมื่อกี้อาจารย์
คนดูนะครับ
ไก่ไก่
อย่าไปคิดอะไรมากของการกดไลค์ เอฟ ซี ไม่ได้เสียตังค์คนดูไม่ได้เสียเงินคือเราเสียค่าเน็ตอยู่แล้วครับอย่าไปซีเรียส นะครับอย่าไปคิดอะไรมากกดไปเลยครับเป็นการให้กำลังใจกันให้กำลังใจคนไทย
เราเยอะอยู่
นี่มากินหมด
นะตอนนี้หมด
มาไก่วิเชียน
ครับผม
นี่นะ
อ๋อ ใช่
ทานได้ทานได้
ไม่ได้ไปใช่ไหม
เยี่ยวเมื่อกี้เลยลืม
ไม่ไปไม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยราชการ
กิ่งไม่คือรุ่นแล้วนะครับ กิ่งกับกัปตันเขาอำนะอ่ะตอนนี้เราลงพื้นที่ครับไปดูอาจารย์เจ ตอนนี้ เฮียเดย์ก็ลงพื้นที่ครับ ฮะ
เขาลงพื้นที่แล้วเหรอครับ
เนี่ยเดินเดินเดินไปเราเดินไปดู ว่าอาจารย์
จะมาเหรอ มาแล้วครับผมเขาอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ทุกคนทุกท่าน เฮียเดย์ก็ฟันธงนะครับ จะ ไม่ถึงนะ ไม่เกินวันพฤหัส อาจมีข่าวดี เฮียเดย์ก็ถือว่าเป็น หมอดูฮวงจุ้ยนะฮะ อ่าดูฮวงจุ้ยดู เอ่อ ดูดวงนะเป็นหมอดูดวงนะ แต่วันนี้ก็ลงพื้นที่มา ตามข่าวน้องต่อด้วยนะฮะ อ่ะวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กันครับ สุผู้สุคนครับ
เข้าป่ากันหรือ
มาเฮเดมานี่ริมน้ำเนี่ย
เดี๋ยวรอข้างนอก
เดี๋ยวครับมีคนสวัสฝากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไร
ชื่อเขาเขา